ประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นายปฐมพงษ์ สุขสานต์ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตบางกอกใหญ่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานคร ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายปฐมพงษ์ สุขสานต์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าสองแปด อายุ สามสิบเก้า ปี ประวัติการทำงาน กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ ถึงกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครูอัตราจ้าง โรงเรียนอนุบาลบางกรวย วัดศรีประวัติ จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู กศน.ตำบล เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ด้านที่หนึ่ง แบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อมูลที่ตั้ง และลักษณะพื้นที่ตั้ง ข้อสอง พิกัดตำแหน่ง กศน.แขวงวัดท่าพระ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อสาม ข้อมูลบุคลากร ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อสี่ ชื่อและเบอร์ติดต่อ หัวหน้ากศน.ตำบล แขวงวัดท่าพระ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อห้า ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจ กศน.ตำบล แขวงวัดท่าพระ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อหก ข้อมูลสาธารณูปโภค ค่าไฟ ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์ และค่าอินเทอร์เน็ต ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อเจ็ด ค่าคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อแปด จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ กศน.ตำบล แขวงวัดท่าพระ เฉลี่ยต่อเดือน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อเก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการบริการ กศน.ตำบล แขวงวัดท่าพระ เฉลี่ยต่อเดือน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อสิบ รูปภาพ ครู กศน.ตำบล แขวงวัดท่าพระ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง คณะกรรมการ กศน.ตำบล แขวงวัดท่าพระ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อสิบสอง มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล หนึ่ง มีการรวบรวมข้อมูล ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นการพัฒนา สี่ มีการจัดทำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ห้า มีการประเมิน สรุป และรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม เอส เอส ตัวชี้วัดที่สาม ข้อหนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน สกล.กำหนด ข้อสอง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน โดยช่วยอาจารย์นรากรดูแลนักศึกษาระดับม.ต้น จำนวน สี่สิบสาม คน ตัวชี้วัดที่สาม ข้อสาม มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษาเพื่อจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ข้อสี่ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ข้อห้า มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน ตัวชี้วัดที่สาม ข้อหก นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมด เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ตัวชี้วัดที่สาม ข้อเจ็ด นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมด ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนี้เข้าสอบปลายภาคมากกว่าหนึ่งรายวิชาขึ้นไป ตัวชี้วัดที่สาม ข้อแปด นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนี้เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชะอัด เอ็นเน็ต ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ เก้า นักศึกษาร้อยละแปดสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ มี Username และ Password มีการใช้สื่อการเรียนการสอนจากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบ มีการช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบเอ็ด มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครู ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบสอง มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบสาม มีการบันทึกตรวจรายงานกิจกรรม กพช ของนักศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบสี่ จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น สอง กิจกรรมต่อภาคเรียน ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบหก มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบเจ็ด นักศึกษาร้อยละเก้าสิบ ของนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนนี้ มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่สาม ข้อ สิบแปด นักศึกษาร้อยละแปดสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนี้ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังไม่มีข้อมูล เนื่องจากวันที่ประเมินยังไม่มีการประกาศผลสอบ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ยังไม่มีข้อมูล เนื่องจากวันที่ประเมินยังไม่มีการประกาศผลสอบ ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในรายวิชาบังคับ ยังไม่มีข้อมูล เนื่องจากวันที่ประเมินยังไม่มีการประกาศผลสอบ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย มีผลการดำเนินการตามเป้าหมาย สี่ กิจกรรม และเกินกว่าเป้าหมายมาก การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทำลูกประคบ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการขับขี่ปลอดภัยและวินัยจราจร การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ขยายพันธุ์พืชตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี เบสต์แพรคทีซ น้ำตาลปั้น ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่สอง แบบประเมินพฤติกรรมปฏิบัติงาน ห้า สมรรถนะหลัก หนึ่ง มุ่งผลสัมฤทธิ์ สอง การบริการที่ดี สาม การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ สี่ การยึดมั่นในความถูกต้อง ชอบธรรม และจริยธรรม ห้า ทำงานเป็นทีม ห้า ทำงานเป็นทีม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ